เปิดโรงเรียนและโรงเรียนก็มีตั้งหลายขนาด มีทั้งโรงเรียนขนาดเล็ก มีทั้งโรงเรียนขนาดกลาง มีโรงเรียนใหญ่เป็น 2-3 พัน แล้วการเปิดเรียนจะเชื่อมั่นได้ยังไงว่าโรงเรียนปลอดภัยแน่ สรุปก็คือแม้โรงเรียนจะใหญ่จะเล็กนะครับจำนวนนักเรียนจะมากจะน้อยเนี่ย เราก็มีมาตรการอยู่แล้วว่าห้องหนึ่งต้องไม่เกิน 25 คนต่อห้อง ถ้านักเรียนจัดเข้าห้องที่โรงเรียนมีอยู่แล้วมันไม่สามารถจัดได้ โรงเรียนก็อาจจะสลับกันมาเรียน เช่นสลับเลขที่คี่เลขคู่ หรือสลับชั้นป.1 ป.2 อนุบาลก็สลับกันมาเรียนได้ แต่ทั้งนี้ต้องอยู่ในมาตรการ เพราะเรายังห่วงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักก่อน แต่ถ้าเมื่อไหร่ ในพื้นที่ตรงนั้นไม่มีการระบาด ในจังหวัดนั้นไม่ระบาดมาเป็นเวลา 1 เดือนแล้วอะไรนี้ก็อาจจะมาเรียนเต็มก็ว่ากันไปอีกเป็นทีละสเต็ป แต่เบื้องแรก เอาตามมาตรการที่จำเป็นและปลอดภัยก่อน สิ่งที่เราปรารถนาก็คือเราอยากให้นักเรียนนี่สวมหน้ากากอนามัย อยู่ตลอดเวลา แต่แน่นอนเด็กนักเรียนก็ต้องมีเวลาดื่มน้ำ ในเวลาที่จะทานอาหาร ตรงนี้ก็จะเป็นมาตรการที่คุณครูเองจะต้องกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเด็กเล็กๆ อาจจะต้องมีระยะห่าง อย่างไรในการที่จะดื่มน้ำอยู่ห่างเพื่อนกี่เมตร น้ำแก้วน้ำใช้ร่วมกันต้องเอากมาอย่างไรจึงจะไม่ใช้แก้วน้ำร่วมกัน หรือขวดน้ำของใครของเราอย่างไร การกินก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องเว้นระยะห่างในการกิน ถ้าเรามีห้องอาหารจำกัด ก็ต้องหมุนเวียนสลับกันมาทาน สรุปแล้วก็คือ อยู่ในโรงเรียนก็ต้องอยู่ในมาตรการของกรมอนามัย มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขที่ 1 เว้นระยะห่าง ตรวจอุณหภูมิ ล้างมือ สวมหน้ากาก และก็ทำความสะอาดทั้งห้อง และก็เสื้อผ้าอาภรณ์อุปกรณ์เครื่องใช้ อันนี้ก็ต้องทำตามมาตรการนั้นอยู่เหมือนเดิม